สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พามาดู สวนสมุนไพร ในสวนคุณตานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นอังกาบหนูนะคะ นี่ค่ะ เป็นดงเลยนะคะ ดอกสวยๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เขาเป็นช่วงที่เขาออกดอกนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสวนสมุนไพรของคุณตานะคะ นี่ค่ะ จะสวยมากๆเลยนะคะ ดอกเต็มเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะว่านี่คือดอกอะไร นี่ก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า หนานเฉาเหวินหนานเฉาเว่ยนะคะ ดอกสวยนะคะ ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ช่วงในเวลาค่ำคืนก็ยิ่งจะมีกลิ่นหอมเย็นๆนะคะ ช่วงเช้า แบบนี้ก็จะมีกลิ่นหอม อ่อนๆนะคะ ก็เป็นทั้งสวนสมุนไพรแล้วก็เป็นสวนดอกไม้ได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ นี่คือดอกของอังกาบหนูนะคะ ส่วนช่อดอกนี้ก็เป็นของต้น หนานเฉาเหวยนะคะ เป็นไม้สมุนไพรที่ดี ทั้งสองชนิดนะคะ แต่ต้องใช้ให้ถูกต้องและถูกโรคนะคะ นี่ค่ะ ดอกของอังกาบหนูจะสวยมากๆนะคะ สีเหลืองทองด้วยนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆ นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูมาชมดอกไม้สมุนไพรในสวนสมุนไพรของคุณตานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ